สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ FM 92.5 เมกะเฮิรตซ์และ AM 891 กิโลเฮิรตซ์ เสนอรายการ ธรรมะรับอรุณ
ยินดีต้อนรับสู่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ข้าพเจ้าพระไพบูลย์ อภิปุณโญ มาพบกับท่านผู้ฟังในรายการธรรมะรับอรุณอยู่เป็นประจำทุกวัน เรื่องราวที่เรามาให้ท่านผู้ฟังฟังนั้น ก็เป็นเรื่องที่พระเจ้าได้ตรัสสอนไว้ มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์อยู่ในคัมภีร์ที่เขาเรียกกันว่าเป็นพระไตรปิฎก ส่วนต่างๆที่ข้าพเจ้านำมา รวบรวมเรียบเรียงบ้าง พูดเป็นประเด็นบ้าง หรือว่ามาอ่านให้ท่านผู้ฟังก็ตามเนี่ย ก็เริ่มมาจากพระสูตร หรือเป็นหมวดหมู่ข้อมูลต่างๆที่ปรากฏในพระไตรปิฎกนั่นเอง เวลาที่เราฟังเราวิเคราะห์ ทำการขบคิด ในเรื่องธรรมะ หรือพยายามที่จะทำความเข้าใจให้เกิดขึ้นได้ สิ่งหนึ่งที่สำคัญนะผู้ฟัง คือเรื่องของจิตที่เป็นสมาธิ ในจิตที่เป็นอารมณ์เดียวอันนี้สำคัญ เราก็ยังรวมถึงการมีศรัทธา มีความมั่นใจ ในคำสอนในลักษณะที่ว่าเอ๊ะคำสอนนี้ น่าจะต้องพาเรา ไปสู่ที่ที่ดีกว่านี้ได้ แต่เรามีความมั่นใจในเรื่องของคำสอน มีความมั่นใจในเรื่องของ มีผู้ที่ปฏิบัติเขาก็ทำให้พ้นจากความทุกข์สำเร็จขึ้นมาได้ นั่นคือมีความมั่นใจในการปฏิบัติ มีความมั่นใจในตัวผู้สอนนั่นคือพระพุทธเจ้า ว่าพระพุทธเจ้านั้นเป็นผู้ที่มีความสามารถ ที่จะสอน ศึกษาความรู้มาดีแล้วสามารถบอกสอนได้ ก็คือมีความมั่นใจในพระธรรมในพระสงฆ์และในพุทธานั่นเอง แต่ตรงนี้จะทำศรัทธาคือความมั่นใจในเรื่องคำสอนให้เกิดขึ้น ในการฟังของเราได้การฟังของเรานั้นจะเกิดประโยชน์ และเราจะสามารถได้แง่มุมประเด็นใหม่ๆอะไรที่เราอาจจะยังไม่ได้เคยนึกถึงคิดถึง นะเกิดขึ้นในการฟังนั้นๆอันนี้จะเป็นประโยชน์มากทีเดียว วันนี้ข้าพเจ้าได้นำพระสูตร ที่มาอยู่ในอังคุตตรนิกาย ที่เกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติ นั่นคือปฏิปทา ทั้งหมด4แบบ มาให้ท่านผู้ฟังได้ฟัง ที่ต้องเอาสิ่งที่เป็นพุทธพจน์มาให้ฟังนั้น นะตัวเนื้อดิบๆเติมๆเลย แหมถ้า มันเป็นรายการภาษาบาลีนะครับข้าพเจ้าก็จะอ่านบาลีให้ฟังมันจะดีมากทีเดียว แต่ว่าเพื่อให้เป็นการประโยชน์เพื่อประโยชน์แก่คนส่วนใหญ่ที่เข้าใจภาษาไทยก็ให้ฟังภาษาไทยท่านฟัง นะเพราะว่าเป็นคำที่มีความสวยงามไพเราะ นะในตัวเนื้อหาของเขาเอง เนื่องจากว่าเป็นคำของสัมมาสัมพุทธะ แต่ฟังแล้วถ้าเราลองใคร่ครวญดีๆพิจารณาดูดีๆเนี่ย มันก็จะมีเนื้อหามี pattern ของคำพูดอยู่ ซึ่งในเนื้อหา pattern รูปแบบการพูดการตรัสของพระเจ้าเนี่ยเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ่งเป็นชั้นโลกุตระ นะฟังดูดีๆแล้วอาจจะงงๆนิดนึงในเรื่องของรูปแบบการใช้ภาษาในตอนแรกๆ แต่ฟังไปฟังไปเราเห็นเนื้อหาที่มันแอบแฝงซ่อนอยู่ ในคำพูดในจุดในประเด็นต่างๆเนี่ยมันก็จะมีความพอใจ ในการฟังธรรมะมากขึ้น วันนี้ข้าพเจ้าก็จึงจะต้องเอามาอธิบายให้ท่านฟัง คือมันจะต้องมาคู่กัน เป็นหน้าที่ของพระสงฆ์ในการที่จะให้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยได้ฟัง ซึ่งในที่นี้ก็คือเรื่องของปฏิปทา4แบบ เอาพุทธพจน์มาให้ฟังกัน แล้วก็ทำสิ่งที่ได้ฟังนั้นให้แจ่มแจ้งถึงที่สุด นะแจ่มแจ้งนี้ก็คือตามความสามารถของแต่ละท่านแต่ละคน อย่างครูบาอาจารย์ที่ท่านได้แปลจากภาษาบาลีมาเป็นภาษาไทยเนี่ยนั่นคือทำความแจ่มแจ้งในระดับหนึ่ง ในระดับที่ทำให้คนที่ไม่รู้ภาษาบาลีได้เข้าใจได้ นะที่เป็นภาษาไทย เพราะฉะนั้นพอเราอ่านคำความเข้าใจข้อความในภาษาไทยแล้วเฮ้ยมันก็ยังมีบางส่วนที่ยังไม่เข้าใจอยู่ แล้วก็จะต้องมาพูดคุยกัน เราทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ฟัง ในเรื่องของปฏิปทา4แบบ ปฏิปทา4แบบเนี่ยแปลเป็นภาษาไทยฟังง่ายๆนิดนึงนะก็คือการปฏิบัติ4แบบ หรือจะพูดง่ายๆก็คือรูปแบบของการปฏิบัติ รูปแบบของการปฏิบัติเนี่ยจะไม่แตกต่างกันกับวิธีการปฏิบัตินิดหนึ่ง ในวิธีการปฏิบัติที่เราพูดถึงในสอนกันในโลกนี้ก็อาจจะมีอานาปานสติบ้าง บางคนอาจจะสอนพิจารณาสุภาษบ้าง บางท่านก็อาจจะให้ระลึกถึงพุทธะบ้างพุทธพุทโธอย่างนี้ก็มีวิธีนี้ก็มี นะหรืออีกหลากหลายวิธีที่พระเจ้าได้สอนไว้ก็ต้อง40วิธี นะเป็นวิธีที่จะเจริญสติขึ้นได้ตั้งสติขึ้นได้ อนุสติก็มี10อย่างละ ยังมีวิธีนั้นกสิณอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมด แล้วก็มีตั้งหลายวิธีนี่คือวิธีการ ในวิธีการที่จะทำให้สติตั้งขึ้น ทีนี้ถ้าเราเอาวิธีการต่างๆเหล่านั้นมารวบรวมเป็นหมวดหมู่เป็นรูปแบบในรูปแบบของการปฏิบัติ ในรูปแบบของการปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ในที่นี้ นะก็มีอยู่4แบบวิธีการแบ่งของพระองค์นั้นก็เอาการปฏิบัติแล้วก็การที่สามารถรู้นะบรรลุคุณวิเศษนะแยกเป็น2ส่วน ข้าพเจ้าต้องการจะพูดถึงรูปแบบของการที่จะบรรลุคุณวิเศษต่างๆขึ้นไปได้ก่อน นะพระพุทธเจ้าได้ตรัสในที่นี้แบ่งเป็น2ส่วน คือการบรรลุได้เร็วหรือบรรลุได้ช้า บรรลุในที่นี้ก็คือหมายถึงมีความรู้เกิดขึ้นแจ่มแจ้งในใจ นะความรู้ที่เกิดขึ้นแจ่มแจ้งในใจนี้ไม่ใช่ว่าความรู้แบบจำได้ หรือว่าแบบความรู้แบบท่องได้หรือความเข้าใจในหัวสมองไม่ใช่อย่างนั้นแต่เป็นความรู้แจ่มแจ้งในใจ นั่นคือรู้ได้เฉพาะตน ในสมมติสมาธิอ๋อวิตกวิจารเป็นอย่างนี้อะไรต่างๆก็รู้แจ่มแจ้งในใจว่าโอ้มันเย็นลงไปเป็นอย่างนี้ปล่อยวางได้เป็นอย่างนี้ในใจ นั่นนี่คือเขาเรียกว่าการบรรลุ การบรรลุที่แบ่งเป็น2อย่างนี้ก็คือเร็วหรือช้า นะซึ่งการบรรลุเร็วหรือช้านั้นนะอยู่ที่เรื่องของอินทรีย์ทั้งห้าในอินทรีย์ห้าคืออะไรก็คือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาอันนี้เราเคยพูดไปในรายการตอนก่อนๆนะอันนี้คือ รูปแบบของการที่เราจะบรรลุธรรมได้ในที่นี้นะได้แบ่งไว้2อย่าง ซึ่งการบรรลุได้เร็วหรือการบรรลุได้ช้าเนี่ย การบรรลุได้เร็วพระพุทธเจ้าใช้คำว่าอคิปปาปิญญา ส่วนการบรรลุได้ช้านี่คือทันธาปิญญา ส่วนเรื่องของการปฏิบัติในการปฏิบัติก็จะมีอยู่2แบบคือการปฏิบัติสะดวกและการปฏิบัติลำบาก การปฏิบัติสะดวกพระพุทธเจ้าจะใช้คำว่าสุขาปฏิปทา ส่วนการปฏิบัติลำบากก็ใช้คำว่าทุกขาปฏิปทา ทีนี้ต้องทำความเข้าใจกับศัพท์นิดหนึ่งเราฟัง ว่าสุขาปฏิปทาหรือทุกขาปฏิปทาเนี่ยไม่ใช่หมายความถึงว่าสุขก็คือคุณนั่งห้องแอร์ นะคุณก็นอนกระดิกเท้าอันนั้นไม่ใช่เรียกว่าวิธีการปฏิบัติที่เป็นสุขนะ หรือว่าการปฏิบัติลำบากคุณก็อาจจะหมายถึงว่าคุณต้องไปตรากตรำทำงานเหงื่อแตก โซกโซกอันนั้นก็ไม่ใช่วิธีการปฏิบัติลำบากนะ ทำความเข้าใจให้ถูก ศัพท์ในที่นี้เนี่ยที่พูดถึงการปฏิบัติที่เป็นสุขหรือว่าสุขาปฏิปทาเนี่ย ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆน้อยเมื่อเปรียบเทียบกับทุกขาปฏิปทาทุกข์คืออะไรก่อน นะทุกข์คือความที่มันทนอยู่ไม่ได้ นะทนอยู่ไม่ได้มีการปรุงแต่งตัวมันเองและปรุงแต่งสิ่งอื่นไปพร้อมกันมีการเปลี่ยนแปลงเห็นการเปลี่ยนแปลงต่างๆอย่างมาก มากกว่าอะไรมากกว่าวิธีสุขาปฏิปทาแต่เพราะฉะนั้นไอ้ตัวคำนิยาม ที่พระเจ้าได้ตรัสไว้ นะก็คือเปรียบเทียบกัน2ส่วนระหว่างการปฏิบัติที่ไม่ได้ว่าจะต้องเห็นการเปลี่ยนแปลงมาก นั่นคือสุขาปฏิปทา ส่วนการปฏิบัติที่เห็นความเปลี่ยนแปลงมากก็คือทุกขาปฏิปทาเมื่อเปรียบเทียบกันนั่นเป็นอย่างนี้ ทีนี้การปฏิบัติที่เห็นความเปลี่ยนแปลงมาก เราก็ให้ ไว้อยู่2ส่วนที่อ่านได้ท่านผู้ฟังฟังเมื่อวานนี้ นะคือโดยปกติเนี่ยจะมีราคะโทสะโมหะมาก นะคำว่ามีราคะโทสะโมหะมากเนี่ยหมายความว่าจิตเนี่ยมีลักษณะที่ว่าเจอภาษาอะไรก็จะมีราคะโทสะโมหะเกิดขึ้นได้ง่าย นะอาจจะมีราคะโทสะโมหะเกิดขึ้นได้ง่าย เพราะฉะนั้นคนที่จิตใจลักษณะที่ว่ามีอะไรมากระทบปุ๊บก็จะมีราคะโทสะโมหะเกิดขึ้นได้ง่าย นั่นก็จะได้รับผลที่เกิดขึ้นจากราคะโทสะโมหะนั่นแหละมันก็ไม่ดีแน่ก็เป็นความทุกข์โทมนัสที่จะเกิดขึ้นได้ ส่วนในกรณีคนที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงได้น้อย นะก็คือเป็นผลจากการที่คุณมีอะไรมากระทบปุ๊บมีผัสสะมากระทบทางตาทางหูอย่างเงี้ย แล้วในใจเนี่ยก็มีราคะโทสะโมหะเกิดขึ้นน้อย นี่คือเขาเรียกว่าวิธีการปฏิบัติแบบสุขาปฏิปทา นะแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นสุขนะแต่หมายความว่าได้รับทุกขโทมนัสที่เกิดขึ้นจากราคะโทสะโมหะที่เกิดขึ้นเนี่ยจากการมีอะไรมากระทบน้อยกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับวิธีทุกขาปฏิปทาอันนี้คือให้เปรียบเทียบกันให้เปรียบเทียบกัน แล้วอีกนัยยะหนึ่งวิธีการปฏิบัติที่เป็นเห็นการเปลี่ยนแปลงมาก นะคือทุกขาปฏิปทาเนี่ย ก็คือเห็นความไม่งามในกายเห็นอาหารเป็นปฏิกูลมีการพิจารณาความไม่น่ายินดีอสุภะมรณะสัญญาเห็นความไม่เที่ยงพวกนี้ อันนี้คือต้องเห็นการเปลี่ยนแปลงมากทีเดียวเมื่อเปรียบเทียบกับวิธีสุขาปฏิปทา แต่พระเจ้าจึงใช้คำนี้ว่าทุกขาปฏิปทา คือการเห็นการเปลี่ยนแปลงมาก ถ้าจะเปรียบเทียบกันแล้วนะก็ต้องมีการคิดวิเคราะห์ทำในใจใคร่ครวญอะไรต่างๆมากกว่า นะมากกว่าอะไรมากกว่าสุขาปฏิปทาแต่สุขาปฏิปทาเป็นยังไงนั่นก็คือเข้าสมาธิไปเลยนะสงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรมนะเข้าถึงฌานที่1 2 3 4ว่าไป นะตรงนี้ก็คือ เปรียบเทียบกันกับวิธีทุกขาปฏิปทาเนี่ยจะเห็นการเปลี่ยนแปลงน้อยกว่าเพราะฉะนั้นพยายามที่จะเข้าให้นิ่ง ให้นิ่งให้คงที่ นะให้เข้าถึงความนิ่งพยายามให้ใจนี้เข้าถึงความคงที่เพราะฉะนั้นการที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะน้อยกว่าคนที่พยายามจะไปปฏิบัติแบบให้พิจารณาใคร่ครวญมีการโยนิโสมนสิการมากๆเห็นความตายเห็นความไม่เที่ยงเห็นความไม่งาม อันนั้นจะเปรียบเทียบกันก็จะมีความแตกต่างกันตรงนี้ นะ ประเด็นคือตรงนี้ท่านฟัง คนส่วนใหญ่เนี่ยจะไปเข้าใจว่า ทุกขาปฏิปทาเนี่ยไม่มีสมาธิหรือสมาธิมาตอนไหนก็ยังไม่รู้ ในการที่จะบรรลุธรรมได้อันนี้ข้อที่1แล้วข้อที่2ก็มักจะคิดว่า ไอ้คนที่ปฏิบัติแบบสะดวกคือสุขาปฏิปทาเนี่ยที่ว่าเจริญสมาธิมักจะได้สมาธิจะเข้าใจไปอย่างนั้น แต่จริงๆอาจจะไม่ใช่ก็ได้ นะทำความเข้าใจในตัวบทพยัญชนะ คนที่จะบรรลุได้ท่านฟัง ไม่ว่าจะเป็นภิกษุหรือว่าฆราวาส จะบรรลุธรรมขั้นใดขั้นหนึ่งได้คุณต้องมีสมาธิแน่นอนฟันธง นะพระเจ้าตรัสไว้ชัดเจน นะต้องมีเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะไม่ได้เข้าถึงในที่ธรรมแล้ว นะชนิดที่อาสวะจะเกิดขึ้นไม่ได้ แล้วถามว่าไอ้สมาธิของคนที่ปฏิบัติแบบเห็นความไม่เที่ยงลักษณะแบบปฏิบัติลำบากทุกขาปฏิปทาเนี่ยมันอยู่ตรงไหน พระเจ้าตรัสไว้ชัดเจนในพระสูตรนี้ท่านฟังถ้าฟังดูอีกที นะพระเจ้าบอกว่าอินทรีย์5ประการ นะคือศรัทธาวิริยะสติสมาธิและปัญญานี่แหละ ของเธอแก่กล้า นะจึงบรรลุคุณวิเศษเพื่อความสิ้นอาสวะได้เร็วเพราะอินทรีย์5นี้แก่กล้า แสดงว่าไอ้คนที่ปฏิบัติแบบเห็นความไม่เที่ยงเห็นความไม่งามพิจารณาใคร่ครวญเห็นความเป็นของไม่น่ายินดีเขาต้องมีสมาธิในลักษณะที่อาศัยได้ นะอยู่ตรงอินทรีย์5นี่เอง ทำไมอ่ะ เอาก็คนที่ปฏิบัติเห็นความไม่เที่ยงมันก็เบื่อหน่ายเบื่อหน่ายคลายกำหนัดคลายกำหนัดก็ปล่อยวางปล่อยวางแล้วเหลืออะไรท่านผู้ฟังว่า วางความยึดถือวางสิ่งนั้นวางสิ่งนี้วางสิ่งที่ไม่น่ายินดีวางนั่นวางนี่ วางหมดมันก็ว่างอะสิ พอวางแล้วว่างแล้วเนี่ย ก็สมาธิเกิด เนี่ยไอ้สิ่งที่เรียกว่าศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาก็เต็มขึ้นเต็มขึ้น นะคนจะบรรลุได้เนี่ยมันก็ต้องอาศัย5อย่างนี้ท่านฟังให้มันเต็มขึ้นเต็มขึ้นเพราะฉะนั้นการที่จะบรรลุต้องมีสมาธิแน่นอนใครว่าไม่มีสมาธิไม่ใช่ นะแต่ว่าไอ้รูปแบบของการปฏิบัตินะที่เห็นสิ่งต่างๆโดยความเป็นของไม่เที่ยงนะเนี่ยเขาจะทำลักษณะนี้ไม่ใช่ว่าใจเขาไม่เกิดสมาธิไม่ใช่ แต่เป็นสมาธิอยู่ในกรอบของการพิจารณานั้นๆนะแล้วมันเป็นที่อาศัยได้ตั้งขึ้นได้เสมอเสมอกัน นะก็จะบรรลุได้ มีความแก่กล้ามากเอาก็บรรลุได้ในปัจจุบันนี้นะไม่ต้องรอตอนแก่ตอนตายนะถ้าอ่อนเอาก็ไปรอตอนใกล้ๆตายนั่นแหละถึงจะค่อยบรรลุได้ อันนี้เป็นลักษณะของคนที่จะรู้ได้ช้านะคือทันธาปิญญา ทีนี้สำหรับอีกเรื่องหนึ่ง ที่มักจะเข้าใจผิดกันอย่างที่ว่าไป คือว่าในสุขาปฏิปทาเนี่ยจะมีสมาธิคนไปเข้าใจอย่างนั้น อาจจะไม่มีก็ได้ท่านผู้ฟัง ทำไมอ่ะ อันนี้ดูมาดูพุทธพจน์ให้มันชัดเจนแจ่มๆเต็มตาสองในตาอันนี้แหละทำไมต้องมีตาสองข้างแล้วก็หูสองหูทำไมไม่มีตาข้างเดียวแล้วก็หูเดียวเพราะว่ามันต้องดูดีๆท่านผู้ฟัง ดูดีๆแจ่มๆให้เห็นว่า คนที่ปฏิบัติสะดวกเนี่ย คือด้วยวิธีสุขาปฏิปทาเนี่ยหมายความว่าเขาจะพยายามทำให้จิตเนี่ยนิ่งถูกไหม ด้วยการอะไรด้วยการเข้าสมาธิ และด้วยการที่เจริญฌานทั้งสี่แต่ว่าจะได้หรือเปล่านี่คือประเด็น เพราะอะไรในตอนท้ายของวิธีการปฏิบัติที่เป็นสุขาปฏิปทาเนี่ย พระเจ้าบอกว่าเธออาศัยธรรมะอันเป็นกำลังของพระเสขะ5อย่างนี้ นะคือศรัทธาหิริโอตปะวิริยะปัญญา ฟังอีกครั้งหนึ่งนะ อาศัยกำลังของเสขะเสขะคือผู้ที่กำลัง ทำความเพียรที่จะบรรลุขั้นสูงขึ้นไป นั่นก็คือยังไม่เป็นพระอรหันต์น่ะยังไม่บรรลุขั้นสุดท้ายนั่นแหละ แล้วมีอะไรบ้าง ศรัทธาหิริโอตปะวิริยะและปัญญาไม่มีสมาธินะท่านฟัง ศรัทธาหิริโอตปะวิริยะปัญญาไม่มีสมาธินะท่านฟัง ศรัทธาหิริโอตปะวิริยะปัญญาสมาธิไม่อยู่ในนี้ อ้าว แล้วไหนว่าตอนแรกเจริญสมาธิ แต่เจริญสมาธิที่เรียกว่าเป็นฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ คือถ้าไม่พูดเนี่ยท่านพระเจ้าไม่ได้ตรัสไว้อาจจะมีก็ได้แต่ว่าไม่ได้ตรัสไว้หมายความว่าไง หมายความว่ามีอยู่นั่นแหละถ้าคนที่เจริญสมาธิก็คงจะได้สมาธิบ้างนั่นแหละแต่ไม่มากพอที่จะเป็นเครื่องอยู่ได้ ไม่มากพอที่จะอาศัยได้ เห็นไหม ตรงนี้พระเจ้าใช้คำว่าอาศัยธรรม นะพอที่จะอาศัยได้อย่างคนที่จะนั่งสมาธิฉันจะพยายามทำจิตให้นิ่งฉันว่าฉันจะใช้วิธีสุขาปฏิปทาทำจิตให้นิ่งล่ะ แต่ว่าคุณอาจจะได้สมาธิบ้างแต่สมาธินั้นไม่พอที่จะอาศัยให้บรรลุธรรมได้ แต่คุณอาศัยอะไรอยู่ในการที่เจริญสมาธินี้โอ้มีศรัทธาในคำสอนพระเจ้าแหมคนมีสมาธิควรทำสิเป็นสิ่งที่ดีวินิจฉัยแล้วก็ทำไปนั่นอาศัยศรัทธา นะอาศัยความกลัวความละอายต่อบาปในการที่จะไม่คิดเรื่องชั่วๆเอาบาปออกไปนะการเอาบาปออกไปเอาความสิ่งที่เป็นกุศลเข้ามาเนี่ยก็เป็นวิริยะเรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องมาทำสิ่งที่ดีเราไม่ทำสิ่งที่ชั่วอันนี้คือปัญญาของคุณเป็นสมาธิเพราะฉะนั้นคุณอาศัยเนี่ยในการที่จะเจริญสมาธิให้เกิดขึ้นได้แต่สมาธิที่เกิดขึ้นนี้ยังไม่ได้อาศัยได้แน่นอน นะยังอาศัยไม่ได้เป็นที่ตั้งในการที่จะบรรลุได้แน่นอน มันจะไปบรรลุตอนไหนมันจะอาศัยได้ตอนไหนก็ตอนที่อินทรีย์ทั้ง5นั้นมันกล้าขึ้นมาแก่กล้าขึ้นมา ท่านฟังทำความเข้าใจให้ดีนะอันนี้เป็นเรื่องละเอียดรอบคอบนะว่าคนที่ปฏิบัติสะดวกที่พยายามจะทำจิตให้นิ่งเนี่ยมีสมาธิไหมก่อน อาจจะมีก็ได้แต่ที่แน่ๆมีไม่มากพอที่จะอาศัยให้บรรลุได้ อาจจะมีอยู่ แต่ไม่พอที่จะบรรลุได้คนจะบรรลุได้ต้องทำไงต้องทำสมาธิให้มากพอกับอินทรีย์อื่นๆนะคือศรัทธาวิริยะสติแล้วก็ปัญญา นะสตินะคนมีสมาธิอาจจะ เผลอเพลินไปในสมาธิก็ได้ นะลุ่มหลงในสมาธิก็ได้สติอาจจะไม่แก่กล้าอ้าวมันก็ยังบรรลุไม่ได้แต่มีสมาธิไหมมีอยู่แต่เพลินไปในสมาธิแล้ว นะหรือว่าปัญญามีไหม นะปัญญาในการที่จะเห็นสมาธินั้นโดยความเป็นของไม่เที่ยง ก็แบบเพลินอยู่นี่มันจะไปเห็นไม่เที่ยงได้ไงมันก็มีสมาธิอยู่แต่อินทรีย์ยังไม่แก่กล้า เพราะฉะนั้นถ้าทำความเข้าใจให้ถูกว่าในทุกขาปฏิปทาคนที่จะบรรลุเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติสะดวกบรรลุได้เร็วการปฏิบัติสะดวกบรรลุได้ช้านะการปฏิบัติลำบากบรรลุได้เร็วการปฏิบัติลำบากบรรลุได้ช้า4แบบเนี่ยปฏิปทา4แบบเนี่ย ถ้าเราแบ่งตรงส่วนที่เรียกว่าการปฏิบัตินั้นลำบาก นะไม่ใช่ว่าไม่มีสมาธิเพราะสมาธินั้นจะต้องมีอยู่ในอินทรีย์แน่นอนในอินทรีย์5ของคนที่จะบรรลุนะช้าหรือเร็วมากหรือน้อยก็ต้องมีในสมาธิเขาต้องมีแน่แต่ว่าการปฏิบัติของเขาเน้นไปในการที่จะเห็นความไม่เที่ยงเน้นไปในการที่จะพิจารณาเห็นความไม่งามในกายแซะกระดูกลอกหนังเห็นอสุภะเห็นความเป็นของไม่งามเห็นความไม่เที่ยงเห็นความตายพวกนี้เขาพิจารณาอย่างนี้ นะลักษณะจิตก็จะมีความ เห็นความไม่เที่ยงมากกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับอะไรเปรียบเทียบกับคนที่จะพยายามทำจิตให้นิ่งอย่างเดียว นั่นก็ใช้คำว่าสุขาปฏิปทา แต่คนนั้นก็พยายามที่ทำจิตให้นิ่งให้มั่นคงให้ไม่ไหวติงนั่นด้วยการเข้าฌานไปเรื่อยเป็นลำดับเพราะฉะนั้นไอ้คนที่จะพยายามจะเข้าฌานเนี่ยก็ไม่ใช่ว่ามีสมาธิพอที่จะอาศัยได้มีอยู่ละแต่ไม่ได้มากพอที่จะถึงขนาดว่าทำให้อินทรีย์ของคุณนั้นเสมอเสมอกันแล้วก็มีการแก่กล้าในการที่จะบรรลุได้ มีอยู่แต่ก็ต้องมีองค์ประกอบอื่นเช่น สติด้วย นะปัญญาด้วยพวกนี้ก็ต้องสำคัญ แต่เพราะนั้นเราทำความเข้าใจในเรื่องของปฏิปทา4แบบแล้วก็มีรายละเอียดที่เพิ่มเติมตรงนี้ ในพระสูตรที่มาในอังคุตตรนิกายนี้ ได้พูดถึงว่าท่านพระมหาโมคคัลลานะเนี่ยบรรลุ ด้วยวิธีไหนใน4แบบนี้ นะท่านพระสารีบุตร แม้ข้าพเจ้าอยากจะใช้คำว่ามหาสารีบุตรนะ ว่าท่านเนี่ยมีการปฏิบัติในแบบไหนใน4แบบนี้ แต่ทั้งสองท่านเนี่ยเป็นอัครสาวกซ้ายขวาของพระพุทธเจ้า นะไม่มีสาวกองค์ใดที่จะมีความสามารถเทียบเทียม เมื่อเปรียบเทียบกับท่านมหาสารีบุตรกับมหาโมคคัลลานะแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นถามว่าท่านทั้งสองเนี่ยเป็นผู้ที่บรรลุได้เร็วแน่ นะบรรลุได้เร็วหรือบรรลุได้ช้าเนี่ยก็มีอีกนัยยะหนึ่งในเรื่องราวที่ได้อ่านให้ท่านฟังนี้ นะก็คือว่าบรรลุในปัจจุบันนะคือการบรรลุได้เร็วสมมติคุณนั่งสมาธิอยู่ปุ๊บว่าคุณบรรลุขึ้นเลย นะอันนี้คือเร็ว ส่วนอีกนัยยะหนึ่งบรรลุช้านะคือการที่ก่อนกายแตก นะก่อนนี่ก็คือไม่ก่อนไม่หลังระหว่างกายที่จะแตก นะคือก่อนตายนั่นแหละ ก่อนตายนิดหน่อยหรือกำลังจะตายตรงนั้นคุณบรรลุธรรมได้อันนั้นก็เรียกว่าอินทรีย์อ่อน นะคือปัจจุบันคุณทำไปสมมติเราอยู่ในช่วงต้นของชีวิตช่วงกลางของชีวิต นะเราทำไปทำไปเนี่ยเราเกิดบรรลุได้ อันนี้แสดงว่าคุณมีก็เรียกว่าขิปปาภิญญาคือการบรรลุได้เร็ว นะหรือว่าถ้าตอนนี้เราอยู่ในช่วงท้ายของชีวิตแล้ว ก็พยายามทำอยู่นะก็อินทรีย์ก็ค่อยแก่กล้าขึ้นแก่กล้าขึ้นนะจนกระทั่ง สุดท้ายก่อนจะตายเลย ก็ค่อยบรรลุธรรมอย่างนี้ไม่ก่อนไม่หลังต่อการทำกาละ ตรงนี้ก็คือยังมีอินทรีย์อ่อนแต่ตอนแรกๆนู้นอ่อนอยู่แต่ตอนท้ายๆเนี่ยเริ่มแก่กล้าเพราะฉะนั้นคนที่จะบรรลุธรรมได้ต้องอินทรีย์แก่กล้าทั้งนั้นแหละท่านผู้ฟังแต่ต้องมีอินทรีย์แก่กล้าทั้งนั้นล่ะ มันต้องเสมอเสมอกันทั้งนั้นล่ะแต่ถามว่าเวลาไหนที่คุณจะเสมอกัน แต่ถ้าคุณเสมอกันได้ตั้งแต่ตอนนี้ ซึ่งตอนนี้ของแต่ละคนมันก็ไม่เท่ากันนะถ้าตอนนี้ของฉันใกล้จะตายแล้วเนี่ยคุณก็แก่กล้าตอนที่ใกล้จะตาย แต่ถ้าตอนนี้ของฉันยังหนุ่มอยู่ นะยังอยู่ในช่วงต้นหรือช่วงกลางของชีวิตก็แก่กล้าในปัจจุบันนี้ตอนนี้ เพราะฉะนั้นคนที่จะบรรลุธรรมได้ต้องแก่กล้าทั้งสิ้นนั้นต้องมีอินทรีย์แก่กล้าทั้งสิ้นแต่ว่าจะเวลาไหนในช่วงท้ายๆของชีวิตก่อนจะตายเขาก็จะเรียกว่าคุณใช้เวลานานก็จะทำให้คุณอินทรีย์คุณแก่กล้าได้ นะส่วนคนที่ใช้เวลาสั้นในการที่ทำอินทรีย์ของตัวเองให้แก่กล้าได้ นะเมื่อเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วเนี่ยก็มีอินทรีย์กล้านะก็คือทำความบรรลุเห็นแจ้งในธรรมได้ในปัจจุบัน กลับมาที่ประเด็นเรื่องของท่านพระมหาโมคคัลลานะกับท่านพระมหาสารีบุตรท่านทั้งสองเนี่ยบรรลุธรรมก่อนตายตั้งนาน นะก่อนมรณภาพตั้งนานแสดงว่าท่านนี่เป็นผู้ที่มีการบรรลุได้เร็ว นะซึ่งอันนี้เป็นคำพูดของท่านทั้งสองเลยนะว่าท่านเนี่ยเป็นผู้ที่บรรลุได้เร็ว นะโดยท่านพระมหาโมคคัลลานะเนี่ย ได้ไปถามท่านพระสารีบุตรนะว่าเอ๊ะท่านบรรลุแบบไหนในปฏิปทาสีแบบนี้ นะท่านพระสารีบุตรก็พูดถึงการบรรลุได้เร็วของตัวท่านเองในการที่จะรู้ละอาสวะได้เร็วนะคือข้อที่1นี้ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือการปฏิบัติแบบสะดวกท่านผู้ฟัง การปฏิบัติแบบสะดวก นะคือการสุขาปฏิปทา ท่านพระสารีบุตรเนี่ยเป็นสุขาปฏิปทาขิปปาภิญญา ท่านพระสารีบุตรก็ไปถามท่านพระมหาโมคคัลลานะด้วยนะว่าท่านพระมหาโมคคัลลานะเนี่ยเป็นแบบไหนในสี่แบบนี้ ท่านพระมหาโมคคัลลานะก็แน่นอนเป็นผู้ที่รู้ได้เร็วนะเพราะใช้เวลา7วันเร็วกว่าท่านสารีบุตรอีก แต่การปฏิบัติของตัวท่านเองนั้นท่านยืนยันเอาไว้ว่าท่านเป็นการปฏิบัติแบบลำบาก นั่นคือทุกขาปฏิปทา บางคนอาจจะงงเลยนะท่านฟังอ้าวท่านพระมหาโมคคัลลานะมีฤทธิ์มากเอ๊ะทำไมเห็นความไม่เที่ยงในกายปฏิบัติแบบลำบากในขณะที่ท่านพระสารีบุตรนะแม้ปีศาจเห็นฝุ่นก็ยังไม่เห็นเลย นะไม่มีฤทธิ์ในการตาทิพย์ตรงนั้น เอ๊ะทำไมแบบปฏิบัติแบบสะดวกคือเข้าสมาธิ นี่แหละท่านฟังคือประเด็นที่เราต้องทำความเข้าใจคบธรรมะให้แตก ว่าคนที่พยายามจะเห็นความไม่เที่ยงเนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่ได้สมาธิ นะแล้วคนที่เจริญสมาธิแคล่วคล่องมีความเก่งกาจในเรื่องสมาธิอย่างท่านพระสารีบุตรเข้าฌาน1ถึงฌาน8มีสติสัมปชัญญะเข้าออกเข้าออกตลอดจนถึงฌาน9นู่นเลยเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าจะน้อมจิตไปในการที่จะรู้เห็นเป็นเครื่องรู้เครื่องเห็นพิเศษได้แต่มีเครื่องอยู่เป็นสุขในที่ธรรม อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะ ทีนี้มีเรื่องราวที่อธิบายมาในอรรถกถาตรงส่วนนี้แต่นี้พูดถึงว่าการบรรลุธรรม3ขั้นแรกนะคือโสดาสกิทาอานาคาของท่านพระโมคคัลลานะเนี่ย ท่านใช้วิธีการที่เรียกว่าทุกขาปฏิปทาขิปปาปิญญา ส่วนขั้นสุดท้ายคือการบรรลุเป็นพระอรหันต์ท่านใช้วิธีสุขาปฏิปทาขิปปาปิญญา แต่นี้ความเห็นของข้าพเจ้าจะแตกต่างกันเพราะว่า ท่านพระมหาโมคคัลลานะบอกไว้ตรงนี้ชัดเจนว่าตัวท่านเองเนี่ยละอาสวะได้เพราะทุกขาปฏิปทา แต่ละอาสวะได้ก็พระอรหันต์นี่นาแต่เพราะฉะนั้นการที่ท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์ท่านพูดไว้เองว่าต้องเป็นทุกขาปฏิปทา นะคือการที่เห็นความไม่เที่ยงนะมีจิตมีการเคลื่อนไหวเห็นความไม่เที่ยงมากกว่า อะไรมากกว่าท่านพระสารีบุตรแต่พระท่านพระสารีบุตรเนี่ยเข้าสมาธินิ่งๆเงียบๆไป เห็นความไม่เที่ยงของสมาธินั้นเข้าสมาธิออกไปโอ้วิตกวิจารมันดับไปอย่างนี้ อ๋อปีติมันดับไปอย่างนี้อ๋อสุขมันดับไปอย่างนี้เข้าฌาน3แล้วฌาน4อ๋อไออุเบกขามันมีอยู่อย่างนี้ นะทุกขโทมนัสดับไปอย่างนี้เข้ารูปสัญญาสมาบัติไปเห็นความดับไปของสิ่งอื่นมันละเอียดมาก เพราะฉะนั้นปัญญาของท่านน่ะจึงแหลมคมมากพระพุทธเจ้าจึงยกย่องท่านในการที่เห็นแง่มุมต่างๆเหล่านี้ว่าแม้แต่ไอ้องค์ประกอบแต่ละขั้นในจิตที่อยู่ในสมาธิที่นิ่งๆแล้วเนี่ยยังเห็นดับไปได้คิดดูแล้วกันฉลาดมากทีเดียวนะมีการสังเกตตรวจตราอย่างดีแต่เพราะฉะนั้นท่านจึงเป็นอัครสาวกนะที่สำคัญองค์หนึ่งแล้วนะ ในขณะที่ท่านพระมหาโมคคัลลานะ นะก็ประสบปัญหาในเรื่องของการง่วงเหงาหานอนในถีนมิทะในตอนก่อนการบรรลุ นะก็คงต้องมีการพิจารณาขั้นตอนวิธีการแก้ความง่วง8อย่างซึ่งในนั้นก็คือมีการใคร่ครวญธรรมะนั่นแหละก็เป็นลักษณะของผู้ที่จะมีการพิจารณาใคร่ครวญเห็นความไม่เที่ยงมากกว่านะเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่พยายามที่จะทำจิตให้นิ่ง นะนี่คือลักษณะที่แตกต่างกันท่านผู้ฟัง เราทำความเข้าใจให้ถูกต้องว่า ในปฏิปทา4แบบเนี่ยไม่ใช่ว่าการปฏิบัติสะดวกจะไม่เห็นความไม่เที่ยงหรือแบบไม่ได้วิเคราะห์พิจารณาใคร่ครวญอันนี้ชัดเจนในกรณีของท่านพระสารีบุตรเห็นความไม่เที่ยงอยู่ท่านอธิบายในการที่ท่านบรรลุธรรมเอาไว้นะพระพุทธเจ้าอธิบายเอาไว้ แล้วก็การปฏิบัติที่เป็นทุกขาปฏิปทา นะก็ไม่ใช่ว่าไม่มีสมาธิ นะเพราะสมาธิมันต้องไปอยู่ตรงส่วนของอินทรีย์5แน่นอนแต่เป็นลักษณะจิตที่ว่าให้เห็นการเปลี่ยนแปลงความไม่เที่ยงมากกว่า แต่มันแค่รูปแบบของการปฏิบัติท่านผู้ฟัง หมายว่าจิตของเราเนี่ยเราควรจะน้อมจิตไปในลักษณะไหนนั่นก็อยู่ที่ว่าโดยปกติแล้วมีอะไรมากระทบคุณเนี่ย คุณมีธรรมชาติจิตที่จะเกิดราคะโทสะโมหะขึ้นหรือไม่ แต่ถ้าธรรมชาติของจิตคุณมีลักษณะที่ว่ามีอะไรมากระทบปุ๊บปั๊บก็จะเกิดราคะโทสะโมหะมาก นะการที่จะทำจิตให้นิ่งมันก็จะยาก แต่เพราะฉะนั้นถ้าการที่จะทำจิตให้นิ่งจะยากงั้นคุณควรจะพิจารณาให้เห็นความไม่เที่ยงอะไรสิ่งของต่างๆพวกนี้อันนี้จะเป็นการปฏิบัติที่เหมาะสมกับคนที่เวลามีอะไรมากระทบก็จะชี้จานได้ง่ายหรือว่ามีราคะโทสะโมหะเกิดขึ้นได้ง่าย ในทางตรงกันข้าม แต่ถ้าจิตของเราเป็นลักษณะที่ว่ามีอะไรมากระทบส่วนใหญ่นะฉันก็จะไม่ได้โกรธไม่ได้มีราคะโทสะโมหะคืออาจจะไม่ถึงกับโกรธแต่แบบหึ่มๆในใจแต่ถ้าเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่ไม่ได้มีลักษณะคนที่เป็นอย่างนั้นจิตเราเนี่ยก็ง่ายในการที่ทำให้นิ่งได้ดังนั้นก็ปฏิบัติแบบสุขาปฏิปทาก็ได้เข้าสมาธิไป นะเห็นความไม่เที่ยงเห็นความอะไรต่างๆของสมาธิตามอินทรีย์ทั้ง5เหล่านั้นนะเราก็จะปฏิบัติได้เหมือนกัน แต่เพราะฉะนั้นถ้ารูปแบบของการปฏิบัติอย่างที่บอกนี้นั้นแบ่งเป็น4ส่วนแล้วก็ให้ทำความเข้าใจในแง่มุมต่างๆเหล่านี้ให้ดี และถ้าท่านฟังยังมีคำถามข้อสงสัยใดๆสามารถเขียนมาถามได้โดยติดต่อกับทางข้าพเจ้า ได้ที่วัดป่าดอนไหโศกตั้งอยู่ที่เลขที่1หมู่8ตำบลดอนไหโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี 41130 หรือว่าส่งเป็นข้อความนั่นก็ได้ไปที่เว็บไซต์ puredhamma.com puredhamma.com บอกนิดหนึ่งว่าไอ้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะเป็นความเห็นของข้าพเจ้านะ ที่อ่านจะมาจากในพระไตรปิฎก แต่ถ้าฟังมีความเห็นเป็นอย่างอื่น สามารถเขียนมาถามได้เราบอกเราพูดคุยเราสากฉากันได้ทำให้แง่มุมประเด็นต่างๆนี้อาจจะเปิดเผยขึ้นมาได้ข้าพเจ้าก็ยินดีรับฟังเจริญพร
ติดตามรับฟังรายการธรรมะรับอรุณ ได้เป็นประจำทุกวัน ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาที ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ FM 92.5 เมกะเฮิรตซ์และ AM 891 กิโลเฮิรตซ์